สวัสดีค่ะ ทำไมต้นแตงกวามันไม่โตสักที โอ้ย ผักผักผัก มาส่องแปลงผักอีกแล้วนะคะ จะได้กินผักไหมเนาะนะคะ โอ้ มะเขือ มะเขือออกแล้วหนึ่งลูก มะเขือออกแล้วนะคะหนึ่งลูกนะคะ โอ้ ขึ้นช่ายก็ เก็บไปทำอาหารได้แล้วนะคะ นี่ชอบมากเลยใบสาระเน่ นะใบสาระเน่ออกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นะนี่ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพราะคนปลูกก็แก่แล้วนะคะ <laughs> ใส่จนแบบมือจะหงิกอยู่แล้วปุ๋ยอ่ะ นะ มันก็ไม่โตสักที เฮ้หรือว่ามันจะเหมือนคนปลูกหรือเปล่าเนาะ นะคะ เอ้าทำไมหมุนติ้ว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 ล่ะเนี่ยค่ะ โหแก่เลย เนี่ยดูผักบุ้งแอนแอนนะ เนี่ยดูผักชี พี่บุญโฮมสวัสดีค่ะอันนี้ผักชีก็โอเค เริ่มขึ้นแล้วนะคะเริ่มขึ้นแล้วนี่ผักชีนะคะทุกคน จากผักชีลาวก็ยังคือเก่าค่ะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ เนี่ย ผักชีลาวก็เหลืองแล้วนะคะสงสัยไม่ได้กินและงานนี้ <laughs> ใส่ปุ๋ยน้ำตาลค่ะไปซื้อถามเขาดูนะ ไปซื้อปุ๋ยน้ำตาล ไปซื้อปุ๋ยน้ำตาล อ๋อซื้อปุ๋ยน้ำตาลต้องบอกว่าไปซื้อปุ๋ยน้ำตาลไหม โอ้ช่างใหญ่กำลังจะไปส่งเด็กนักเรียนแล้วนู่น นะคะช่างใหญ่กำลังจะไปส่งเด็กนักเรียนแล้ว เดี๋ยวกลับมาวันนี้นะคะช่างใหญ่ก็ จะฉาบนะคะจะฉาบครัวกลาง นะคะจะฉาบครัวกลาง ให้กับคุณนายแปลงผักนะคะ นะ เพราะว่าแอดแอนร่อนทรายไว้แล้วนะคะเมื่อวานนี้ เดี๋ยวกลับมาก็คงจะลุยงานฉาบนะคะ สวัสดีค่ะเอาไปทานปลูกใหม่แอน นะ น่าจะใส่น้ำเยอะไปแอนหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละพี่เนาะ คุณรัศมีสวัสดีค่ะ แอดแอนว่า คือแอดแอนอะ ตอนครั้งแรกที่แอนทำน่ะมันแอดแอนไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง ใส่ปุ๋ยนิดเดียวอะ แล้วก็ผักโอ้ตั้งเยอะเลยนี่ นะ เนี่ยแปลงก็ยาวๆนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดเดียวไง ก็เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการปลูกผักใช่ไหมพี่ เราอยากปลูกเราก็ปลูกไงเราคิดว่าปลูกแล้วมันจะสวยเนาะ <laughs> เนี่ย มีกวางตุ้ง มีกวางตุ้งตรงเนี้ย พอดูได้หน่อยนะ จนย่าชีเขาได้กินแล้ว นะแต่ของไอแดนยังไม่ได้กินเลยนะคะ มันไม่โตสักที <laughs> คุณไพรวันสวัสดีค่ะ <laughs> ดูสลัดนะคะพี่น้องอยากหัวเราะ โอ้บ้านนั้นจนเขาปลูกใหม่แล้วนั่นน่ะ นู่นบ้านนู้นเขาปลูกใหม่แล้วพี่น้องนู่นนะคะ บ้านเราดูสลัดบ้านเรานะ นี่สลัดบ้านเราก็เหลืองแล้วนะ <laughs> เห็นผักตัวเองทีไรก็อดขำไม่ได้นะ คะน้าก็พอยังแบบโตขึ้นหน่อยเนาะ นะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นประสบการณ์ในชีวิต นะประสบการณ์ในชีวิตนะคะทุกคน แต่ มีอันเดียวนะที่ปลูกแล้วโอ้โหสวยมากเลย นะเนี่ยสาระเน่นะคะ <laughs> สาระแหน่กับใบขึ้นช่ายเริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่ม มาดูผักแอดแอนไหมสวยไหมคะสวยไหมคะสวยเหมือนคนปลูกเลย <laughs> แก่ นี่นะขึ้นช่ายของเรา สวยงามมากเลยนะขึ้นช่ายแอดแอนนะสวยๆนี่นะคะสาระแหน่นะคะนี่ค่ะสาระแหน่ก็งามงาม จงภูมิใจเถิดนะคะที่เราได้ปลูกผัก นะบางอย่างก็ไม่สวยบางอย่างก็สวยนะ เนาะ ขอต้นหนึ่ง <laughs> เอาเด็ดไปเลยค่ะนะเด็ดไปเลยนะคะนี่ปลูกไว้สี่โก เนาะสวยสวยจริงนะสวยจริง นะ สาระแหน่ก็สวยนะ ตอนเช้าเราดูอะไรที่ สวยๆ อันนี้ต้นอะไรนะ ถั่วฝักยาวนี่ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจมากเลยค่ะ เรา นี่นะคะช่างใหญ่ก็เตรียมไปส่งเด็กนักเรียนแล้วนะคะอันนี้ก็ว่าจะหาอะไรมาปลูกข้างๆ ตรงโคน นะว่าจะหาอะไรมาปลูกตรงโคนนะคะ มันจะได้แบบ มีหลากหลายเนาะมีหลากหลายไว้กิน ปลูกคะน้าใหม่ ผักบุ้งปุ๊น่าจะแก่แล้วนะ นู่นนะคะนี่ เพราะว่าดูต้นแล้วมันแก่แล้วนะ อันนี้ปลูกสลัดนะคะ นี่สลัด นี่นะคะต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ นะเราเคยเห็นซื้อตามตลาดแบบต้นมันจะอ่อนใช่ไหม อันนี้มันไม่ได้อ่อนเด้ มีเชื้อเห็ดอยู่นะคะ เพราะว่าแอดแอนนำเชื้อเห็ดมาปลูกด้วยนะคะ ก็เผื่อ ช่วงหน้าเห็ดอะไรเงี้ยต้องรออีกปี2 ปีนะถึงจะ ได้เห็ดกินนะ สวยเลยนะคะหลังบ้านเสียเส้น นี่นะคะ คุณบำรุงสวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฝากเป็นดูเต็มกระถางเลยพี่น้องดู ขึ้นเต็มเลย เนี่ยค่ะยานี่มาดูแล หลังบ้านให้กับเสียเส้นนะคะ ต้นโอ้ดอกแคถูกเด็ดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะยิ่งเด็ดยิ่งออกยอดนะคะยิ่งเด็ดยิ่งออกยอดเพราะว่าจะได้กินอีกนะ หลังบ้านก็ มะละกอเต็มเลยนะคะดกมากๆเลยนะคะ ดกจริงๆหญ้าเทียมลูกหมามันมากัดจนแบบกระจุยเลยนะคะ ก็เลยเอาออกเหลืออันหนึ่งนะคะที่ยังไม่ <laughs> ได้เอาออกนะคะเพราะว่ามันยังโอ้ยได้ยินเสียงแอดมินน้อยตื่นแล้ว นะนี่ค่ะ เราก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะเล็กๆนะคะอบอุ่นของแอดแอนนะคะทุกคน นะ ก็ยูทูบเบอร์เรานะคะนี่ค่ะ บ้านเราก็เป็นสีฟ้านะคะสีฟ้า เหมือนเดิม
ทำไม อ้าว
ไม่ ผักคนอื่นโตเอาโตเอาแต่ผักเราน่ะแกร่นทุกวันทุกวัน โอ้โหผักหญ้าได้กินทุกวัน
อ่า อ่ะเอาไหม
นี่ โอ้โหดู
เอาไหมแอน
โอ้โหเดี๋ยวเราก็ไปกินที่นู่นแหละ
แอนไปเอา นะ
ไม่ของย่าก็เหลืองเหมือนกัน
เออ เหลืองอันนี้มันหมดปุ๋ยแล้ว
ของย่าก็เหลืองเหมือนกัน
รอเพื่อนมาพาไปเอาปุ๋ยก็ไม่มา
บอก
ก็เลยหลกหมดทั้งแปลงเลย
จ้า
หมดแล้วก็จะหว่านใหม่
FC บอกว่าให้แอนไถกลบเลยว่างี้
ค่ะใส่กบหวานใหม่
คงไม่ได้กิน
<laughs> ต้องกบแล้วใช่ไหม
ย่าจนย่าจะถอนหมดแล้วหนูมันไม่ขึ้นเลยมันอยู่แค่นั้นน่ะ
เหรอ
มันอยู่แค่นี้
เดี๋ยวย่าก็จะนิดเอาไปแล้วเราก็จะหว่านใหม่แล้ว
อะนะ
ไป
ได้ยินเสียงมินน้อยตื่นแล้ว
อาบน้ำแล้วบ่
มินน้อย ไปกับย่าไหมไปกับย่าไหม ไปกับย่าไหมเร็วๆ
ย่าไปรอที่ครัวกลางเด้
<laughs>
อย่าไปรออยู่
ได้ยินเสียงแล้วจะไปด้วยจะไปกับย่าด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปส่ง ให้แอดมินน้อยตื่นแล้วแอดมินน้อย นะคะ นี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ